อพอดีพอดีว่าหนูหนูอยากทราบค่ะพอดี
เผื่อรู้จักกัน
พี่ชื่อก๊อฟพี่ชื่อก๊อฟพี่บอกได้พี่ชื่อก๊อฟ
ว่ามี อ๋อแสดงว่าพี่คือคนที่ไปคุกคามครอบครัวหนูที่บ้านใช่ไหมคะ
ไปคุกคามครอบครัวหนูที่บ้านยังไงฮะ
เออพอดีว่าหนูได้รับแจ้งมาค่ะว่ามีเอ่อเจ้าหน้าที่อะค่ะไปหาครอบครัวหนูก็คือไปหาคุณแม่กับป๊าค่ะ
อืม อืม
เอ่อคุณแม่บอกว่าชื่อรองก๊อฟ
ครับผมพี่นี่แหละพี่
แล้วก็ได้มีการเอ่อขอเบอร์คุณแม่แล้วก็ขอดูมือถือคุณแม่ด้วยแล้วก็ได้มีการสอบถามเลขบัญชีหนูกับคุณแม่ด้วยอันนี้จริงไหมคะ
ก็มีการพูดคุยกันคือพี่ก็ต้องตามหาหนูบอกพี่ว่าหนูจะไม่มา หนูอยากให้พี่ตัดสองวันพี่ก็พยายามพี่พยายามแล้วแต่พี่ก็ไม่เจอหนู
หนูหนูถามจริงๆนะคะพี่คือพี่ไปหาคุณแม่หนูที่บ้านแล้วได้มีการโทรหาแม่หนูหลายครั้งได้มีการโทรย้ำขอเลขบัญชีหนูอันนี้เพื่ออะไรเหรอคะ
ยังไงฮะ
พี่ได้มีการขอเลขบัญชีหนูกับคุณแม่ด้วยถูกไหมคะ
ขอเลขบัญชีไม่มีไม่ไม่ไม่ได้ขอพี่ไม่ได้ขอ
งั้นพี่จะหาว่าคุณแม่หนูโกหกเหรอคะ
อืมพี่พี่ก็ไม่พี่ก็ถามว่าหนูอยู่ที่ไหนหนูทำอะไร
พี่ได้มีการขอเลขบัญชีหนูกับคุณแม่ค่ะเพราะว่าได้มีการถามย้ำสองถึงสามครั้งด้วยซ้ำหนูอยากทราบว่าทำไมพี่ถึงต้องการทราบเลขบัญชีของหนูคะ
พี่ต้องการรู้ว่าหนูอยู่ที่ไหน
อ้าวงั้นแสดงว่าพี่ยอมรับใช่ไหมคะว่าพี่ต้องการทราบเลขบัญชีของหนู
พี่ไม่ได้ต้องการทราบเลขบัญชีหนูไม่จำเป็น
แล้วพี่ถามเลขบัญชีหนูกับแม่หนูทำไม
เป็นหัวหน้าชุดจับกุมน้องมายนะครับแต่ว่าไม่ได้พกบัตรมานะครับ